กรี๊ดกันลั่น ดาราสุดฮอต แฮปปี้ฝันเป็นจริงแล้ว พี่แจ็คกอดคอถ่ายรูปสุดอบอุ่น เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งใหญ่ในประเทศไทยของแจ็คสันหวังสำหรับคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 ที่มีแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิงพากันไปร่วมสนุกกับพี่แจ็คจำนวนมาก เช่นเดียวกับพีพี-กฤษฏ์ อำนวยเดชกร ที่ล่าสุดพีพีโพสต์ภาพคู่พี่แจ็คลงอินสตาแกรม @pp.grid ที่นับว่าเป็นการสานฝันตัวเองสำเร็จ จนแฟนคลับทั่วเอเชียแห่กดไลค์ภาพเซตนี้ 700,000 กว่าคน และคอมเมนต์ชมความน่ารัก บอกฝันเป็นจริงแล้ว เช่น น่ารักที่สุด กรี๊ดอายที่สุด จิน complete แล้วเก่งมากครับ น่าชื่นใจนะคะ พี่พีมีความสุขไหมลูก ดีใจกับน้องพีที่สุดเลย สายตาที่น้องพีมองพี่แจ็คตอนเล่นคอน คือสายตาเดียวกันที่พี่มองน้องพีทุกครั้ง เจอศิลปินที่ชอบมันดีเนาะน้องพีขอบคุณน้องพีที่ทำงานหนัก รับงานเยอะให้แฟนคลับอย่างพี่ได้เจอน้องพีนะคะ วันหนึ่งเราคงมีรูปคู่กันแบบนี้บ้างเนาะบนรอเลย น่ารักมากๆเลยครับ complete แล้วเนาะลูก ได้ถ่ายรูปกับพี่เขาแล้ว ขอให้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้องพีมีความสุขที่สุดเลยนะครับ รักหนูมากๆนะคะ เป็นต้น